สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับปูเป้อีกแล้วนะครับก็ห่างหายจาก YouTube ไปนานพอสมควรเลยเพราะว่าแบบ <laughs> ช่วงนี้แบบหนีเที่ยวบ่อยมาก การเดินทางเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันแบบมันให้แรงบันดาลใจมันแบบเปิดโลกทัศน์แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าช่วงที่เราไม่อยู่เราก็อาจจะพลาดอะไรไปบ้างนะครับหนึ่งในสิ่งที่ปูเป้พลาดไปก็คือการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในกลุ่ม Regenerist ของทาง OLAY นะครับซึ่งก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ไปร่วมงานนะครับแต่ว่าขอบคุณมากๆเลยที่ทางทีมของ OLAY ได้มีการส่งผลิตภัณฑ์มาให้ปูเป้ได้ทดลองใช้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ตัวที่ว่าเนี่ยเขาเคลมว่ามันเป็นคู่หูดูโอ Overnight Miracle นะครับคือถ้าเกิดแบบคุณใช้คู่นี้ด้วยกันใน 5 วัน แล้วคุณจะเห็นแบบการเปลี่ยนแปลงผิวคุณจะ transform นะครับผมประมาณนี้ คู่ที่ว่านี้นะครับก็คือแทน อันนี้อาจจะไม่ใหม่นะครับผมมันก็คือตัว OLAY Regenerist Miracle Boost Youth Pre-Essence นะครับที่ปูเป้มีการ Review ไว้เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ติดเป็น favorite ของปี 2015 ด้วยครับ วันนี้ปูเป้จะไม่พูดถึงตัวนี้มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบพูดถึงไปแล้ว แต่ว่าเวลาลองใช้ปูเป้ลองใช้คู่กันนะครับผมหลักๆแล้วที่ใหม่จริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ มันก็คือตัว OLAY Regenerist Micro Sculpting Night Cream ครับผม คือเขามีตัว Micro Sculpting Cream อยู่แล้วนะครับ แต่เขาก็บอกว่า เฮ้ย นั้นก็อันนะไปใช้เป็นตอนกลางวันละกัน อันนี้ออกแบบมาเฉพาะผิวในตอนกลางคืนโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นประเด็นตรงนี้เหมือนกันที่ปูเป้ก็อยากจะแบบมาให้ข้อมูลมาให้เป็น tips เนี่ยนะครับผม เพราะว่าหลายๆคนก็จะแบบ เอ้ย เราจำเป็นจะต้องใช้ day cream กับ night cream แยกกันจริงๆ หรือเปล่า แล้วเอา day cream มาทากลางคืนไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าในข้อมูลที่ press release ที่เขาส่งมาให้ปูเป้นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเหตุผลที่ต้องใช้คู่กันนะครับเพราะว่าในตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากที่เหมือนกับแบบว่าเราจะอัดสารบำรุงมันเข้าไปนะครับผมสองตัวนี้ใช้คู่กันก็จะเหมือนแบบได้สาร anti aging คูณ 2 ขึ้นมาเลยประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็ต้องมาดูจริงๆแล้วเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยกลางวันกลางคืนผิวเรามันแตกต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเราจำเป็นจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์แยกกันในตอนกลางวันกลางคืนไหมเนี่ยนะครับ เอามาดูในแง่ของข้อเท็จจริงกันก่อนละกันนะครับ ก็คือเฮ้ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผิวในตอนกลางคืนมีการซ่อมแซมมากกว่าตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยครับกลางวันเราไม่ซ่อมแซมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผิวมีการแบ่งตัวตลอด 24 ชั่วโมงครับแต่ว่ามันก็จริงที่ว่าแบบตอนกลางคืนมันอาจจะมีการ active มีการซ่อมแซมที่มากกว่าก็จริงแล้วก็ฟังก์ชันของผิวในตอนกลางวันกับตอนกลางคืนมันอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนิดนึงครับคือหลักๆแล้วว่าผิวมันเป็นปราการที่จะไปปกป้องนะครับผมสิ่งที่อยู่อวัยวะข้างในของเรา เป็นตัวเหมือนกับแบบว่าคอยปรับในเรื่องของอุณหภูมินะครับแล้วก็เก็บกักความชุ่มชื่นไม่ให้เสียไป แล้วก็ไม่ทำให้เหมือนกับแบบว่าเราโดนแบบทำร้ายจากสิ่งรบกวนจากภายนอกอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดเราไม่มีผิวหนังเราตายแน่นอน1,000,000%นะครับผมแต่ว่าฟังก์ชันหลักๆในตอนกลางวันกับตอนกลางคืนของผิวจะต่างกันนิดนึงครับในตอนกลางวันนะครับผิวของเราจะมีการยึดเกาะกันที่ค่อนข้างที่จะแน่นเป็นพิเศษเพราะว่าอย่างที่บอกกลางวันเราจะต้องเจออะไรที่มันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของรังสี UV นะครับแสงแดดความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าตอนกลางคืนครับผิวมันจะมีการหลวมตัวหรือคลายตัวเพื่อที่จะไปในเรื่องของการแบบผลัดเปลี่ยนแล้วก็ซ่อมแซมนะครับผมในเรื่องของ กำแพงที่ปกป้องตัวของเราเองเนี่ยนะครับการที่มันหลวมตัวหรือคลายตัวเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้มันแบบเก็บกักความชุ่มชื้นได้น้อยลงในตอนกลางคืนนะครับผิวของเราจะมีการสูญเสียความชุ่มชื้นเนี่ยได้ง่ายกว่าตอนกลางวันครับไม่นับว่าถ้าเกิดเราตอนกลางคืนนะครับนอนในห้องแอร์เป็นคนนอนในห้องแอร์นอนไม่เปิดแอร์ไม่ได้แล้วนอนไม่หลับนะครับผมเวลาเราเปิดแอร์ความชื้นในอากาศมันจะน้อยลงไปอยู่แล้วครับดังนั้น เมื่อผิวของเราสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายในตอนกลางคืนรวมเข้ากับการนอนในห้องแอร์ที่มีความชื้นต่ำผิวของเราก็จะยิ่งแห้งได้ง่ายขึ้นในตอนกลางคืนครับอากาศบ้านเราเนี่ยนะครับกลางวันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมแล้วกลางคืนนอนห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะเครื่องสำอางอะครับมันไม่มีส่วนผสมที่บอกเวลาได้หรอกว่าเฮ้ยอันนี้กลางวันแล้วนะอันนี้กลางคืนแล้วนะมันไม่มีครับในพื้นความรู้ของตัวเองเนี่ยนะครับดังนั้นจริงๆแล้วส่วนผสมจะใช้กลางวันกลางคืนเนี่ยมันก็ได้ทั้งคู่แหละแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราใช้ครีมกลางวันกับครีมกลางคืนแยกกันนะครับก็คือในเรื่องของ texture ที่เหมาะกับอุณหภูมิที่มันแตกต่างกันไปเนี่ยนะครับอย่างตอนกลางวันเราอาจจะต้องใช้ moisturizer ที่เหมือนกับแบบเซ็ตตัวแบบว่าบางเบานิดนึงถ้าเกิดคุณเป็นคนมีผิวมันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบคุณเนี่ยคงไม่อยากจะได้อะไรหนักๆเอาไว้เคลือบผิวหรือแบบทำให้มันรู้สึกแบบเหนอะหนักหน้านะครับแต่ว่าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอย่างปูเป้เป็นคนผิวผสมถึงมันก็จริงนะครับแต่ว่าตอนกลางคืนปูเป้จะใช้เนื้อผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะ rich หรือเข้มข้นกว่าตอนกลางวันเพราะว่าอย่างที่บอกคือผิวสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายแล้วนอนห้องแอร์ด้วยนะครับก็เลยต้องการอะไรที่เหมือนแบบมัน rich ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยแบบ hydrate หรือให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีกว่าดังนั้นปูเป้จึงมีผลิตภัณฑ์ที่แยกกันในตอนกลางวันกับตอนกลางคืนที่ใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบผิวแห้งมากนะครับผมแล้วก็แบบอาจจะอยู่ในที่ที่เหมือนกับแบบว่าเฮ้ยอากาศกลางวันก็แห้งกลางคืนก็แห้งอะไรอย่างเงี้ยครับจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนะครับผมที่แบบมี texture ที่เหมาะกับสภาพอากาศและผิวทั้งกลางวันกลางคืนก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะครับผมประมาณนี้ส่วนถ้าเกิดคุณมี day cream นะครับแล้วจะเอามาใช้กลางคืนคือถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกเพียงแต่ว่าถ้าเกิด day cream ของคุณมี SPF หรือมีสารกันแดดนะครับเอามาทากลางคืนมันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ยกเว้นแต่ว่าคุณจะไปอยู่แบบแถบทางเหนือที่แบบว่าเที่ยงคืนแล้วยังมีพระอาทิตย์ขึ้นอยู่อะไรเงี้ยก็แบบว่าก็โอเคนะแต่ว่าบ้านเราไม่มีอย่างนั้นหรอกครับดังนั้น day cream ที่มีแบบ SPF หรือมีสารป้องกันรังสี UV ก็ทากลางวันไปนะครับกลางคืนก็ใช้ moisturizer ที่เหมือนกับแบบว่าให้ความชุ่มชื่นดีๆและมีสารบำรุงเยอะๆ antioxidant เยอะๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่าครับต่อไปนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ OLAY Regenerist เนี่ยมันก็เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหญ่ครับแล้วมันก็จะมีลายย่อยอยู่อีก 2 อันนะครับก็คือ OLAY Regenerist ปกติครับอีกอันนึงก็คือ OLAY Regenerist Micro Sculpting นะครับส่วนผสมหลักๆเนี่ยสองอันนี้มันจะมีเหมือนกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นสิ่งเดียวในกลุ่ม Micro Sculpting ที่จะมีแยกขึ้นมาจะมี ingredient 1ตัวครับผมเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยส่วนผสมที่แบบเรามั่นใจได้เลยว่าเราซื้อผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Regenerist เนี่ยเราจะมีนะครับผมอย่างแรกคือ niacinamide ครับหรือวิตามิน B3 มันเป็นวิตามินที่แบบ จับฉ่ายสารพัดประโยชน์นะครับฟังดูแย่นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นวิตามินที่ดีมากๆครับคือยิ่งเวลานานวันเข้าผ่านไปนะครับแล้วยิ่งค้นพบว่าแบบเฮ้ยมันทำอะไรได้เยอะมากอะวิตามิน B3 ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้าง ceramide นะครับซึ่งมันก็เป็นแบบลิพิดสำคัญของผิวมันทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีขึ้นผิวที่มันระคายเคืองก็จะรู้สึกว่าแบบแข็งแรงขึ้นระคายเคืองได้ยากขึ้นนะครับผมแล้วก็มันเป็น whitening ได้ด้วยนะครับเป็น anti aging ก็ได้แล้วก็ในส่วนของโทนผิวของเราอะครับพอเวลาเราอายุเยอะขึ้นผิวของเราครับจะมีโทนที่เหลืองขึ้นเพราะว่าโปรตีนในผิวของเราครับมันมีความที่จะเสื่อมลงไปบ้างแต่ว่าเขาบอกว่า niacinamide มีงานวิจัยนะครับว่ามันจะทำให้เหมือนกับว่าความเหลืองของผิวเนี่ยมันเกิดขึ้นช้าลงนะครับผมดังนั้นมันจึงแบบโคตรจะ multi benefit นะครับแล้วยิ่งทาง OLAY นี่มีการแบบพยายามที่จะใส่ research นะครับผมเหมือนกับแบบว่าลงทุนกับงานวิจัยเยอะมากที่จะแบบค้นหาลงไปอีกว่าแบบ niacinamide ยังทำอะไรได้อีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันแบบก็แบบเป็นอะไรที่แบบว่าส่วนผสมที่มีประโยชน์มากๆครับดังนั้น ในกิจวัตรการบำรุงของปูเป้นะครับจะพยายามให้มี niacinamide ตลอดไม่ว่าตัวใดก็ตัวหนึ่งจะต้องมี niacinamide อยู่เสมอครับ อีกส่วนผสมอีกตัวหนึ่งในกลุ่มของ Regenerist ที่เหมือนกับว่าเป็น signature ของเขาเลยนะครับก็คือตัว aminopeptide ครับในส่วนประกอบถ้าเราอ่านข้างหลังจะขึ้นชื่อว่า palmitoyl pentapeptide 4นะครับมันเป็น procollagen peptide ครับ มันอาจจะเป็นส่วนผสมที่มีมานานแล้วนะครับอาจจะฟังดูแบบไม่หวือหวาไม่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วการที่มันไม่ใหม่เนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะยิ่งเวลานานไปครับมันจะมีงานวิจัยหรือมี research นะครับจากแหล่งอื่นๆมาสนับสนุนมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งปูเป้มีการรวบรวมเอาไว้ให้นะครับ คลิกเข้าไปในบล็อกแล้วก็ไปอ่านใน reference ได้เลยนะครับว่าแบบงานวิจัยว่าแบบเอ้ยมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้จริงไหมนะครับแล้วก็การดูดซึมของแบบเปปไทด์อะไรเงี้ยมันไปได้แค่ไหนนะครับก็มีข้อมูลตรงนี้ให้เหมือนกันสามารถจะเข้าไปอ่านกันได้นะครับผมแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆที่มีอยู่ในกลุ่ม Regenerist นะครับก็จะต้องมีตัว Olivem ครับเป็นสารสกัดจากมะกอกเป็น antioxidant นะครับต้องมีวิตามิน E แน่นอนเป็น antioxidant ที่ดีเหมือนกันแล้วก็จะต้องมีตัว panthenol หรือวิตามิน B5 นะครับที่จะเป็นตัวที่เหมือนแบบให้ผิวมีความชุ่มชื่นที่ดีนะครับแล้วก็ช่วยให้แบบประกันปกป้องผิวของเราแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับผมยังมีในส่วนของโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะครับที่ช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื่นนะครับแล้วก็พวกสาร antioxidant อื่นๆอย่างเช่นสารสกัดจาก Camellia sinensis แบบว่าเป็นใบชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นส่วนผสมที่จะสามารถหาได้ในกลุ่ม Regenerist ส่วนใหญ่ทั้งหมดจะมีประมาณนี้นะครับแต่ส่วนผสมอันนึงนะครับที่จะมีเฉพาะในกลุ่มของ Micro Sculpting เท่านั้นเนี่ยก็คือสารสกัดจากผักชีลาวหรือ Dill Extract นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยผู้ผลิตสารนะครับเขามีการเคลมว่าแบบให้สารสกัดตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบโครงสร้างโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการเกี่ยวพันของเส้นใยอีลาสตินนะครับซึ่งมันทำให้ผิวมีความแบบกระชับมีความแบบว่า firm อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมมันก็เลยเป็นที่มาของบอกคำว่า micro sculpting sculpt บอกว่าโครงหน้ารูปหน้าให้แบบมันได้รูปมากขึ้นอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมก็นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง Micro Sculpting นะครับกับกลุ่ม Regenerist ปกตินั่นเองทีนี้ครับในส่วนผสมที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ในตัว Micro Sculpting Night Cream อันนี้นะครับแล้วมันก็มีอยู่ตัว Micro Sculpting Cream ที่มันเป็นตัว Day Cream ตามปกติของเขาด้วยเหมือนกันปูเป้ไม่เห็นสัดส่วนที่ชัดเจนนะครับปูเป้จึงบอกไม่ได้ว่าเฮ้ย Day Cream จะมีมากกว่า Night Cream หรืออะไรยังไงหรือเปล่ามันอาจจะมีเท่ากันก็ได้อันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้ปูเป้ไม่ฟันธงใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าหลักๆแล้วสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างตัว Micro Sculpting Night Cream กับ Day Cream หรือตัวอื่นๆเนี่ยก็คือในแง่ของ texture ครับคือเนื้อสัมผัสมันจะแตกต่างกันแน่นอนเพราะว่าตัว Day Cream นะครับถ้าเกิดใครทดลองใช้เนี่ยมันจะมีเป็นลักษณะของเป็นเนื้อครีมครับขาวๆข้นๆมีความแบบครีมๆนิดนึงเพราะว่ามันมี shimmer สีทองๆช่วยในเรื่องของการแบบกระจายแสงให้ผลเชิง cosmetic effect ที่เหมือนกับแบบผิวดูกระจ่างขึ้นในทันทีนะครับแล้วก็มันมีส่วนผสมของน้ำหอมอยู่ด้วยมันจะมีสูตรที่เป็น fragrance นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี shimmer นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่มีน้ำหอมเป็น fragrance free ครับแล้วเขาไม่ได้สื่อสารเขาไม่ได้โปรโมทด้วยว่าตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะแต่ว่า รู้สึกตอนที่ได้ลองใช้ครั้งแรกเราก็ เฮ้ยจริงเหรอไม่มีน้ำหอมจริงเหรอแล้วก็เช็คในส่วนประกอบมันไม่มีน้ำหอมจริงๆด้วยจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผม การไม่มีน้ำหอมดีหลายๆอย่างครับคือปูเป้จริงๆเป็นคนชอบกลิ่นหอมๆนะครับแต่ว่าเรื่องของน้ำหอมมันเป็น subjective อะคนเราชอบกลิ่นไม่เหมือนกันก็เหมือนกับชีสอะบางคนก็ว่าเหม็นบางคนก็ว่าหอมนะครับน้ำหอมก็เป็นประมาณนั้นเหมือนกันดังนั้นการไม่มีน้ำหอมเลยก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่ากลางๆดีนะครับแล้วก็มันเป็นในเรื่องของแบบมันทำให้อ่อนโยนกับผิวมากกว่าด้วยครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมมานะครับผมแล้วก็เนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับพอเวลาเราเปิดกระปุกมาแล้วจะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนกับครีมตัวอื่นๆที่ OLAY มีนะครับมันจะมีลักษณะเหมือนแบบเหมือนเป็นเจลนะครับผมมีความโปร่งแสงอยู่ในนั้นนะครับผมแล้วก็เนื้อมันหยุ่นๆสัมผัสมันดีครับคือเวลาเราทาลงไปจะรู้สึกมันมีความชุ่มชื้นที่ผิวแต่สักพักนึงมันก็จะเซ็ตตัวไปแล้วนะครับสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดในนี้ก็คือถ้าเกิดใครเคยลองใช้เซรั่มของ Regenerist ครับที่เป็นขวดปั๊มๆนะครับผมคล้ายอันนั้นเลยแล้วก็มันจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องการให้ความชุ่มชื้นที่มากขึ้นเฉยๆแต่ว่าการเซ็ตตัวหลักๆแล้วมันจะคล้ายกันมากครับโดยรวมแล้วนะครับปูเป้ใช้คู่หู Overnight Miracle เนี่ยมากกว่า 5 วันนะครับผมคือปกติแล้วปูเป้จะทดลอง Skincare ถ้าเกิดเป็นพวก anti aging เลยอะไรเงี้ย4 สัปดาห์ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่า 5 วันเนี่ยสามารถคาดหวังอะไรได้บ้างปูเป้จะบอกว่าคาดหวังในเรื่องของ hydration หรือความชุ่มชื่นได้ครับ มันอาจจะฟังดูธรรมดานะแต่ว่าปูเป้ไม่อยากให้ทุกคนคิดอย่างนั้นเลยเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ก็เคยคิดเหมือนกันว่าแบบ hydration ความชุ่มชื้นหรอว่าธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว hydration หรือความชุ่มชื้นคือสิ่งจำเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยนะถ้าเกิดคุณอยากจะมีผิวสุขภาพดีและการที่คุณรู้สึกได้ว่าผิวของคุณมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนั่นก็คือผิวของคุณมีแนวโน้มที่จะแข็งแรงมากขึ้นแล้วครับเพราะว่าผิวที่อ่อนแอผิวที่ไม่แข็งแรงคือผิวที่จะไม่สามารถเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีทาไปความชุ่มชื้นก็จะระเหยออกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะแบบ ปราการปกป้องผิวมันแบบมันเป็นกำแพงที่รั่วครับความชุ่มชื้นก็ระเหยออกได้ ถ้าผิวมีแนวโน้มชุ่มชื้นมากขึ้นเรื่อยๆครับแปลว่าปราการของผิวของเราครับมันแข็งแรงขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็การใช้ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลามากกว่า 4 สัปดาห์ครับคืออันนี้จะหมดขวดแล้วนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยขวดนี้ปูเป้ใช้ทุกวันเช้าเย็นครับแล้วก็ใช้1 dropper นะครับก็คือทั่วใบหน้าแล้วก็อีก1 dropper ช่วงบริเวณคอบ่าไหล่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ประมาณ 6 สัปดาห์หมดแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ผ่านไปประมาณแบบ 4 สัปดาห์จะ 5 สัปดาห์นะครับมันก็ยังพร่องไปไม่มากดังนั้นกระปุกนี้น่าจะใช้ได้ประมาณสักแบบ3เดือน ระยะเวลาที่เหมือนกับแบบปูเป้อยากจะให้ทุกคนคาดหวังจากการใช้ Skincare จริงๆนะครับขอให้ 4 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับผมเป็นไปได้เลย ซึ่งคุณจะเห็นในเรื่องของเหมือนกับแบบว่าความรู้สึกของผิวว่ามันนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของแบบว่า texture โทนของผิวที่ดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของริ้วรอยหรือความกระชับเนี่ย อันนี้ สารภาพนะครับปูเป้ไม่ได้รู้สึกอะไรตรงนี้มาก เพราะว่าหนึ่งไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ช่วงต้นปีที่ผ่านมาปูเป้มีไปทำ Ulthera และ Thermage มา ดังนั้นมันจะไม่แฟร์เลยนะครับ ถ้าเกิดปูเป้จะบอกว่าเฮ้ยใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าผิวมันกระชับขึ้น เพราะว่า Thermage กับ Ulthera มันเป็นแบบเป็น gold standard ของการแบบยกกระชับรูปหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่กระนั้นก็ตามนะครับการใช้ Skincare ที่ดีควบคู่ไปกับการทำพวก procedure อะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันครับเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย อันนี้เสริมให้เลยละกันเพราะว่าหลายๆคนนะคะจะชอบบอกว่าเฮ้ยไปทำเลเซอร์ไปทำทรีทเมนต์อะไรต่างๆ แล้วเหมือนกับว่ามันก็ไม่ต้องลงทุนกับพวก Skincare ก็ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่จริงนะครับ คุณลงทุนกับพวกแบบ procedure หรือพวกการทำทรีทเมนต์โดยแพทย์ผิวหนังอะไรเงี้ยคุณก็ต้องลงทุนกับการใช้ Skincare ดีๆเหมือนกัน เพราะว่าคุณลงทุนกับการทำ Thermage ทำ Ulthera ทำเลเซอร์ทรีทเมนต์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วคุณไม่แบบว่าประคองผลของมันให้ได้อยู่ได้นานที่สุดด้วย Skincare คุณก็จะต้องเสียตังค์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือบางครั้ง คุณไปทำเลเซอร์มาผิวของคุณอาจจะมีความอ่อนแอมากขึ้นไวต่อแสงมากขึ้นระคายเคืองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ลงทุนกับ Skincare ดีๆที่ทำให้ผิวของคุณแข็งแรงขึ้นนะกลายเป็นว่าผิวของคุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะแย่ลงกว่าเดิมด้วยนะครับอันนี้ก็แบบเป็นทิปที่ปูเป้อยากจะเสริมไปละกันนะครับผม ดังนั้นเนี่ยโดยรวมโดยสรุปแล้วนะครับปูเป้ก็มีความเห็นว่า OLAY Regenerist Micro Sculpting Night Cream อันนี้ครับคือก็เป็นมอยเจอไรเซอร์คุณภาพดีที่ OLAY แบบมอบให้เรานะครับผม ไม่มีอะไรจะติ เพราะว่า formula หรือสูตรผสมของมันก็ดีอยู่แล้วครับ แล้วก็มันไม่มีน้ำหอมก็เลยแบบว่าเอาไม่มีอะไรให้ติอีกเข้าไปอีกอย่างหนึ่งคือมันก็เลยอ่อนโยนนะครับ ไม่มีshimmer ที่ปูเป้ไม่ชอบคือปูเป้ ไม่ชอบใช้อะไรที่มันมีวิงวิงอ่ะ คือผู้หญิงอาจจะโอเคนะแต่แบบ คือปูเป้ก็แบบไม่อยากจะให้รู้สึกว่าแบบมันเห็นอะไรเป็นวิงวิงอยู่บนหน้านะครับผม แล้วก็สิ่งที่ปูเป้จะคอมเมนต์ได้มากที่สุดก็คงจะเป็นในเรื่องของแบบ packaging นะครับผมที่เป็นรูปแบบกระปุก ซึ่งถ้าเกิดคนจะใช้แพ็กเกจแบบกระปุกอะปูเป้อยากจะให้แนะนำในเรื่องของแบบความสะอาดนิดนึงก็คือ อย่าใช้นิ้วหรือมือจ้วงลงไปตักครีมนะครับ ให้ใช้cotton bud เนี่ยแบบตักครีมขึ้นมาป้ายที่มือนะครับผมแล้วก็ทิ้งไปเลยอย่าเอาไปใช้ซ้ำนะครับผมจะทำให้แบบยืดอายุของผลิตภัณฑ์และความสะอาดของมันได้มากขึ้นอีกนะครับประมาณนี้ โดยรวมแล้วปูเป้เชื่อว่าข้อมูลที่ให้ไปนะครับก็น่าจะมีประโยชน์คือมาตอบคำถามอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของกลางวันกลางคืนจำเป็นต้องใช้ night cream day cream แยกกันจริง ๆ หรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์กลุ่ม OLAY Regenerist เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างมันมีประโยชน์อะไรยังไง แล้วก็ความเห็นที่ปูเป้มีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัว OLAY Regenerist Micro Sculpting Night Cream ตัวใหม่นี้นะครับว่าปูเป้รู้สึกยังไงบ้าง ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถจะตัดสินใจง่ายขึ้น หรือเอากลับไปทำการบ้านของตัวเองเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยปูเป้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะนะครับยังไงก็ติดตามชมกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบาย